ดีครับดูตัวปี
วันนี้อั่งเปาจะมาเก็บ
ตัวปี
หรอ
ใช่ไม่ชอบพี่มีอะไร พี่อะไร
<laughs>
ไม่ชอบ
โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกันนะคะ เด็ดดอย เด็ดดอยจะไปเก็บสตรอเบอรี่
ติดตัวชื่ออะไร
คือเปล่าไง เอาลูกใหญ่ๆนะ
ลูกเล็กเล็ก
เนี่ย
อ่ะ มีแดงๆอยู่แม่เห็นอยู่ค่ะ
ใช่
กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย
ไหนให้แม่ดูก่อน แดงไหมให้แม่ดูก่อน
ดูให้กล้องดูด้วยให้ป้าดู
เย็น
เอาเพิ่มไหม
เอา
เปาป๊าป๊าได้
ได้อะไร
เอา
คน
โอ้โหโชคดี
ตรงไหน
เปาเปาดูสิจะเก็บตรงไหนดีนะ ตรงนี้ไหมแม่เห็นอยู่ เปาครับตรงซอยนี้ครับ เข้าซอยนี้ไปเลยครับ โอ้เป็นไง ได้ไหม
ชอบปี้
ซอยไหนฟ้า ซอยนี้ก็ได้ครับเปาเยอะเลย ไป โอ้โห เก่งจังไป หาอีกสิ มีอีกไหม
อยู่ไหนนะ อะไรนะ เจออะไรเมื่อกี้
หอย
ไหน ไหนลูก
นี่
อย่าไปจับเขา
หอย
<laughs>
เอาอีก
เอาใหญ่ๆนะ ไม่แดงไม่แดง
ไม่ไม่ ไม่ยังไง
ไม่มีเอาลูกนี้ก่อนไหม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งบ๊ายบาย